อัญญาบอกสวัสดีพี่ไอซ์ได้ไหม อุ้ยทำไมลูกสาวไม่ใส่รองเท้าล่ะ อัญญาลิน คุณสุนิสาบอกว่าแอลิซา she's so lovely แอปไปเลยคือจริงๆมันก็แคบอยู่แล้ว โอ้ยวิธีช่วยน้องเหรอ จูเป็นไร ซูมัญญาใกล้ๆหน่อยอ๋ออยากได้ใกล้ๆใช่ไหมมาได้จัดให้ใกล้ๆ ใกล้พอไหม อัญญาทำอะไรลูก เป็นไร พี่บา พี่บาขับรถอะไรคะ รถสีไว้เหรอ เจอกันถึงมอบางกะปินะครับสำหรับคนที่ นั่งๆพอเลื่อนให้อึ๊บ จะนั่งด้วยกันเหรอนั่งได้เหรอลูก อุดหนุนเลอเดสตินบ้างนะครับ เครื่องพ่อร้อนอีกแล้วเดี๋ยวพ่อต้องแกะหน้ากากออก อัญญา อัญญา อัญญาบอกสวัสดีพี่ไอซ์ได้ไหม โอเค จบเนอะ ไอวาไอวาบอกสวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะ ไอวาทักมั้งสิลูก สวัสดีค่ะ อืม ไอวาก็มารยาทงามนะ โอ้เครื่องร้อน